手机 手机 โทรศัพท์มือถือ 电话 电话 โทรศัพท์ 打开手机 打开手机 เปิดเครื่อง 关闭手机 关闭手机 ปิดเครื่อง 短信 短信 ข้อความหรือ SMS 发短信 发短信 ส่งข้อความหรือส่ง SMS 打不通 打不通 โทรไม่ติด 未接电话 未接电话 สายที่ไม่ได้รับ 电话占线 电话占线 สายไม่ว่าง 接电话 接电话 รับโทรศัพท์ 挂电话 挂电话 วางสาย 信号 信号 สัญญาณ 无信号 无信号 ไม่มีสัญญาณ 网络 网络 อินเทอร์เน็ต 网速 网速 ความเร็วเน็ต 网速快 网速快 เน็ตเร็ว 网速慢 网速慢 เน็ตช้า ซิม卡 ซิม卡 ซิมการ์ด 按拨号键 按拨号键 กดโทรออก 拨打方式 拨打方式 วิธีการโทร 拨打国内电话 拨打国内电话 โทรในประเทศ 拨打国际长途 拨打国际长途 โทรทางไกลระหว่างประเทศ 日套餐日套餐 แพ็กเกจรายวัน 周套餐周套餐 แพ็กเกจรายสัปดาห์ 月套餐月套餐 แพ็กเกจรายเดือน 短信套餐短信套餐 แพ็กเกจ SMS 上网套餐上网套餐 แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 查询金额查询金额 ตรวจสอบยอดเงิน 系统自动回复系统自动回复 ระบบตอบกลับอัตโนมัติ 手机升级手机升级 อัปเกรดมือถือ 输入输入 ส่งเข้าหรือพิมพ์ส่ง 请重新输入密码请重新输入密码 กรุณาใส่พาสเวิร์ดอีกครั้ง 国家号码国家号码 รหัสประเทศ 地区号码地区号码 รหัสพื้นที่ 目标号码目标号码 หมายเลขปลายทาง 密码密码 พาสเวิร์ดหรือรหัส 5G 制式 5G 制式 ระบบ 5G 屏幕屏幕 หน้าจอ 星号星号 เครื่องหมายดอกจัน 井号井号 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 麦克风麦克风 ไมโครโฟน 充电宝充电宝 พาวเวอร์แบงก์หรือแบตสำรอง 手机支架手机支架 ที่วางโทรศัพท์มือถือ 蓝牙耳机蓝牙耳机 หูฟังบลูทูธ 蓝牙自拍器蓝牙自拍器 เซลฟี่ไร้สายบลูทูธ 滑动滑动 ปัดหน้าจอ 应用商店应用商店 แอปสโตร์ 设置设置 ติดตั้ง 手机设定手机设定 การตั้งค่ามือถือ 语言语言 ภาษา 设定设定 เซตหรือกำหนด 取消取消 ยกเลิก 简体中文简体中文 อักษรจีนตัวย่อ 繁体中文繁体中文 อักษรจีนตัวเต็มหรือแบบดั้งเดิม 选择选择 เลือก 返回返回 ย้อนกลับ 按住按住 กดไว้หรือกดค้างไว้ 键键 คีย์หรือแป้น 按钮按钮 ปุ่ม 键盘键盘 แป้นพิมพ์ 锁锁 ล็อก 解锁解锁 ปลดล็อก 刷机刷机 ล้างเครื่อง 手机壳手机壳 เคสโทรศัพท์ 手机保护膜手机保护膜 ฟิล์มกันรอย 充电头充电头 หัวชาร์จ 充电线充电线 สายชาร์จ 自动键盘锁自动键盘锁 ล็อกแป้นพิมพ์อัตโนมัติ 信息 信息 ข้อความ 相机 相机 กล้อง 通讯录 通讯录 รายชื่อเพื่อน 通话记录 通话记录 บันทึกการโทร 浏览器 浏览器 เบราว์เซอร์ 摄像机 摄像机 กล้องวิดีโอ 收音机 收音机 วิทยุ 存储位置 存储位置 บันทึกภาพและเสียง 存储 存储 หน่วยความจำ 存储卡 存储卡 เมมโมรีการ์ด 最小化 最小化 ย่อเล็กสุด 保存 保存 บันทึก 保存失败 保存失败 บันทึกล้มเหลว 自动保存 自动保存 บันทึกอัตโนมัติ 紧急 紧急 ฉุกเฉิน 未知号码 未知号码 เบอร์ที่ไม่รู้จัก 重拨 重拨 โทรซ้ำ 通话结束 通话结束 จบการสนทนา 未接来电 未接来电 สายที่ไม่ได้รับ 自动重拨 自动重拨 โทรซ้ำอัตโนมัติ 阅读 阅读 อ่าน 扫 扫 สแกน 二维码 二维码 QR โค้ด。